สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับ วันนี้นะครับแอดสิงห์ได้นำบุหรี่ตัว White Base นะครับมารีวิวนะครับ บุหรี่ White Base นะครับ หลังจากที่หายไปสักพักนะครับ ตอนนี้ได้กลับมาแล้วนะครับ มีบางพื้นที่เท่านั้นนะครับที่มีขายตัวบุหรี่ White Base นะครับ เป็นบุหรี่ตัวนึงนะครับที่ได้ความนิยมนะครับของกลุ่มวัยรุ่น เอามาดูการรีวิวของตัวบุหรี่ White Base นะครับ นี่คือตัวซองของตัวบุหรี่ White Base นะครับ เป็นบุหรี่ซองแข็งนะครับ มีมุมคมนะครับ มีมุมคมนะครับ อันนี้คือข้างซองนะครับ หลังซองนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นสีเทานะครับ ออกไล่ไปทางสีดำนะครับ ตัวอักษร White Base นะครับ เป็นตัวสีขาวนะครับ แล้วก็มีรูปนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ที่มีลายเส้นสีๆนะครับทำให้รู้กันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับเป็นบุหรี่ White Base นะครับ มาดูด้านในของตัวบุหรี่ White Base นะครับ บุหรี่ White Base นะครับทำการเปิดนะครับ ก็เป็นฝาปิดนะครับ ฝาเปิดปิด จะมีฟอยล์เป็นสีเงินนะครับ กลิ่นข้างในซองนะครับ กลิ่นชัดนะครับ มีความหอมนะครับ ออกมาข้างนอกเลยนะครับ แล้วก็นี่คือตัวมวลของตัวบุหรี่ White Base นะครับ เป็นมวลสีดำนะครับ มวลสีดำ มีโลโก้นะครับ เขียนนะครับ เป็นสีทองอ่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ White Base แล้วก็ก้นกรองนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก้นกรองมีความสั้นนะครับ แต่ได้เพิ่มตัวยามาแทนนะครับ ก็เป็นมวลขนาดมวลปกตินะครับ มี ยี่สิบ มวนนะครับ ตัวยานะครับ มีความแน่นนะครับ รอยยับของตัวมวลบุหรี่นะครับ น้อย ก้นกรองนะครับ มีความนิ่มนะครับ ก้นกรองไม่แข็งนะครับ เอามาดูรสชาติของตัวบุหรี่ White Base นะครับ เป็นบุหรี่ช๊อกโกแลตนะครับ กลิ่นช็อกโกแลตนะครับ มีความชัดของตัวกลิ่นเยอะนะครับ ตัวก้นนะครับก็จะมีความหวานให้มาด้วยนะครับ เป็นตัวยาร้อนระดับกลางนะครับ จะไม่ออกไปทางร้อนจัดแล้วก็ไม่ร้อนดุ้งไปนะครับ ให้ความมึนเมาระดับสูงนะครับ คนที่ต้องการนะครับ บุหรี่มึนเมานะครับ ระดับสูงนะครับ ก็ต้องลองตัวนะครับ เป็นบุหรี่ White Base นะครับ ทางร้านนะครับตอนนี้นะครับ มีจำหน่ายนะครับ คัตต้นละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ตกต่อซองนะครับ ซองละ สี่สิบแปด บาทนะครับ เป็นบุหรี่ตัวนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับ สายกลิ่นช็อกโกแลตนะครับ กลิ่นหอมๆนะครับ กลิ่นชัดๆ มีความหวานนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องลองตัวบุหรี่ White Base นะครับ ทางร้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องแอดสิงห์รีวิวด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวแอดสิงห์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เข้ามาทักทายสอบถาม พูดคุยนะครับ มีสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย รายการนะครับ ขอบคุณครับ